รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ The IDOL คนบันดาลใจ รายการที่จะมาขับเคลื่อนความฝันและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับ กับผมท็อปณัฐเศรษฐ์ภูลทรัพย์มณี และแขกรับเชิญผมในวันนี้นะครับเป็น 3 หนุ่มวง Thaitanium ซึ่งพวกเขานะครับจะมาพูดถึงเรื่องราวที่น่าสนใจ รวมถึงแรงบันดาลใจในชีวิตของพวกเขาด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปตามชมได้เลยครับ สนับสนุนโดยสายการบิน แอร์เอเชียให้คุณได้ยิ้ม 32 ปี World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม
ฮิปฮอปมันเป็นอะไรที่ตรงไปตรงมา
ฮิปฮอปมันเหมือนกับรายงานข่าวเกี่ยวกับตัวเอง
ฮิปฮอปก็คือเพลงเพื่อชีวิตอันหนึ่งแต่ว่าแค่อีกแบบหนึ่ง
สวัสดีครับสวัสดีขอบคุณมากนะครับไทเทมาทั้งวงเลยนะฮะคุณเดย์คุณขันคุณเวนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ Yes sir.
ก่อนอื่นมาในรายการของเราเนี่ยเราก็ย้อนเข้าไปในอดีตก่อนนะฮะว่าจุดเริ่มต้นของแต่ละคนเป็นยังไง ก่อนที่จะเป็นไทเทครับ
ผมก็เป็นเด็กไทยที่เกิดที่อเมริกา
ครับ
แล้วก็โดนส่งกลับมาอยู่เมืองไทย พอมาเมืองไทยใช่ไหมครับตอนอายุ16 ก็คือมาทำงานมาอยู่ในวงการอะไรอย่างเงี้ยก็เรียนรู้อยู่ไปสักพักหนึ่งก็ทำแบบ
ครับ
teenage เล่นหนังเล่นละครคือมันไม่ใช่เราอะเราไม่ชอบอะครับเราก็คิดว่าวงการที่เมืองไทยก็หมดแล้วก็เลยตัดสินใจกลับไปอยู่ที่นู่นครับ
ถ่ายแบบ
ก็จริงๆแล้วผมก็ตรงข้ามกับเวย์ผมเป็นเด็กไทยที่เกิดที่นี่โตที่นี่พอมาถึงม.1
ครับ เกิดที่นี่
ก็เกเรที่นี่ก็เลยโดนส่งไปที่นู่นอัน
ครับ ครับ สวนทางกันนะ
สวนทางกันก่อน
ครับส่วนทาง
เดย์ก็ค่อนข้าง
คุณเดย์นะครับ
ประมาณเดียวกันครับประมาณเดียวกับขันอยู่ที่นี่มันก็ไม่ค่อยได้เรียนหนังสือนะครับแม่ก็เลยส่งไปให้อยู่กับพี่สาวที่นู่น
คล้ายๆประมาณเดียวกัน เมื่อตอนเด็กๆคุณพ่อคุณแม่เปิดผับเพิ่งรู้ว่าตัวเองแบบชอบดนตรีชอบเลียนแบบอะไรเงี้ยมีนักดนตรีตีกลองเราก็จะเอาไอ้กระป๋องนู่นกระป๋องนี่มาตีเหมือนเขาบ้างอะไรเงี้ย
ครับ
ตอนกลางวันตอนที่ผับปิดอะไรเงี้ยเราก็ไปเปิดกล่องเอากีตาร์เอามาลองเล่นดูอันนั้นก็ตั้งแต่เด็กแล้วก็เลยรู้ว่าชอบถึงด้านนี้
ครับ แล้วจุดเริ่มต้นจริงของการเริ่มทำเพลงมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะครับ
การเริ่มทำครั้งแรกเนี่ยคือเริ่มทำกับเดย์
ครับ
เริ่มอัดเพลงเริ่มเรียนรู้การสร้างเพลงในคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกว่าตอนนั้นนะคือขันเขาทำ beat อยู่แล้วทุกวัน
อืม
ผม
เขาอยู่ในสตูดิโอ
จะเน้นเป็นโปรดิวเซอร์มากกว่า
อ่า
แล้วเราก็เลยเริ่มด้วยความที่อยากจะทำเพลงอยากจะลองทำ
ลองทำดูด้วยกันดูที่ 3คน
อืม
ไปยังไง
เป็นยังไงแล้วก็เริ่มคืนหนึ่งก็ลองไปอัดเพลงเพลงหนึ่งแล้วพออัดมาแล้วก็มานั่งฟังแล้วก็แบบทุกคนก็
ใช่
happy ก็ฉลองว่า 3คนเนี่ยมันลงตัวแล้วมันร้องคนละท่อนคนละท่อนก็จบแล้วพอดี
ใช่ แล้วมันมันดี
เพลงแรกคือเพลงอะไรฮะ
ไท
ไทเท MF
ไทเท MF
เท MF พอจบแล้วแบบว่าโหเราก็ดิ้นกันเลยว่าเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งว่ะ
ชอบแบบสรุปแล้ว
เออ
คือมันก็เหมือนแนะนำว่านี่คือ
มันทำ
Thaitanium คือมันก็เหมือนแบบ
เป็นการ introduce ตัวเองด้วย
ใช่
introduce ตัวเองว่าเนี่ยคือ
ใช่
Thaitanium
K double W double D double double A
และนั่นคือจุดเริ่มต้นของ Thaitanium จริงๆ
ใช่ครับ
ใช่
พอซิงเกิลนั้นเสร็จแล้วแล้วยังไงต่อฮะ
คือหลังจากนั้นก็
เป็นการคุยกันเยอะฮะ
เป็นการคุยกันว่าสามอันนี้มันสามารถทำได้สามคนมันลงตัวก็คือ
ก็เลยเริ่มคิดไปเรื่อยแล้วกระจาย
เพราะว่าตอนแรกเราทำเนี่ยแล้วเราก็แจกฟรีใช่ไหมฮะไปมาแล้วเราก็ขายเริ่มปั๊มขายเอง
ครับ ครับ
แล้วมันเริ่มได้เงินขึ้นมาได้เงินเข้ามาโดยที่
อืม
เริ่มขายหลักพันหลักหลายๆพันอะไรเงี้ยก็เลยเราก็เลยมีไอเดียอยู่แล้วว่าเราอยากจะทำอัลบั้มออกมาขายจริงๆจังๆ
แบบว่า หลักหมื่นอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
แต่เราก็ไม่ได้คิดว่า3คนนี้จะลงตัวกัน
ใช
อืม
พอล่งตัวกันปุ๊บมันก็เลยเริ่มวิ่งแล้วทุกอย่างก็วิ่งโอเครวมอย่างนี้จะถ่ายรูปยังไงคิดเรื่องหน้าปกคิดเรื่องอะไรก็คือชีวิตก็จะมีแต่คิดเรื่องว่า3คนจะทำยังไงให้มันออกมา
ครับ
ให้มันไปได้
ลงตัว
แล้วตอนนั้นเงินทุนมันจะยังไงอะเพราะว่าสิ่งที่พูดมาแต่ละอย่างมันต้องใช้เงินทั้งนั้นเลยนะ
ใช่
ถ่าย
<chuckles>
หน้าปกยังไง
หน้าปกถ่ายกันเองครับ
MV
ถ่ายกันเอง
อะไรอย่างเงี้ย
MV ตอนแรกๆครับคือก็อาศัยเพื่อนเรียนแบบว่า film student นะครับเขาก็อยากจะมีโปรเจกต์สำหรับส่ง
ครับ
ครูใช่ไหมครับ
กล้องก็เป็นกล้องของที่โรงเรียน
สถานที่ก็เป็นสถานที่ที่เราทำงาน
ใช่
<laughs> อะไรอย่างเงี้
อืม
หน้าปกก็ถ่ายกันเองใช่ไหมแล้วก็มีคนช่วยเพื่อนที่ทำกราฟิกที่
ยครับ ใช่ครับ
ครับ
ชิคาโกก็ช่วยประกอบร่างให้
แต่ว่าถ้าสมมติว่ามาปั๊มอัลบั้มแรกอะครับก็เป็นน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่แต่ละคนต้องโทรไปหาแม่แล้วแบบขอยืมตังค์แม่
คนละพันเหรียญ
<laughs> คนละพันเหรียญ
คนละพันเหรียญ
I'm feeling good right now.
เดี๋ยวตอนนี้พักเรื่องราวของ 3 หนุ่มวง Thaitanium กันก่อนนะครับ เรามาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจในช่วงของ iSocial กันเลยครับ
ช่วง iSocial
YIY เป็นกลุ่ม NGO ภาควัยรุ่นที่อยากจะเชิญชวนให้คนที่เป็นวัยรุ่นเหมือนเราเนี่ยได้ออกมาทำอะไรดีๆเพื่อสังคมในแบบของตัวเอง
เชื่อในพลังแล้วก็ศักยภาพของคนรุ่นใหม่ เชื่อว่าถ้าแบบเราสามารถดึงสิ่งเหล่านี้ออกมาเนี่ยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกับสังคมไม่ว่าบริบทไหนของเขาก็ตามรอบๆตัวเขาเนี่ยมันจะเป็นพลังอันหนึ่งที่ช่วยสร้างให้สังคมเราเนี่ยดีขึ้น
การที่เราอยู่ตรงนี้ตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้กำลังทำอะไรที่สักแต่ว่าสนุกอย่างเดียวค่ะมันเริ่มเป็นอาชีพที่เลี้ยงตัวเราได้แล้วก็มันหล่อเลี้ยงสังคมได้ สิ่งที่เราทำอยู่ก็อยากให้คนรอบข้างเชื่อมั่นด้วยเหมือนกันว่าเราเลือกแล้วในสิ่งที่ดีแล้วเราก็กำลังจะทำในสิ่งที่ดีจริงๆ
เชื่ออะไรบางอย่างก็จงลุกขึ้นมาทำในสิ่งนั้นแล้วพิสูจน์มันออกมาค่ะอย่าปล่อยให้มันเป็นแค่ความคิด
ค่าสตูดิโอที่นู่นนะชั่วโมงละแพงมากใช่ไหมฮะ
ฮะ
แล้วเราอ่ะต้องแอบขโมยสตูดิโอใช้